สวัสดีครับนี่นะครับมาเจอกันแล้วครับผมช่างไปเรื่อยนะครับวันนี้มีปัญหาอีกแล้วนะครับผม สวิตช์อันฝั่งกระจกไฟฟ้านะครับ นี่นะฮะ วันนี้จะมาเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันมันใช้ไม่ได้แล้ว รอบที่แล้วนี่ ล้างไปนะครับลองล้างดูนะครับนี่นะครับมันใช้ได้ประมาณ เดือนหนึ่งนะครับผมแล้วก็สั่ง สั่งมาเผื่อ เปลี่ยนนะฮะนี่ครับวันนี้เรามาเปลี่ยนนะครับผม นี่นะครับใช้ไม่ได้แล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ เราจะมาต้องมันต้องแกะประตูออกหมดเลยนะครับแกะประตูออกหมดแล้วก็แล้วก็เปลี่ยนนะครับแกะ เปลี่ยนนะครับเราจะมาเริ่มแกะเปลี่ยนเลยนะครับ มันจะไกลๆหน่อยนะครับผม นี่นะครับ อันดับแรกก็ต้องแกะตรงนี้นะครับนี่นะ หัวนี้ออกก่อนนะครับ ดึงมาเลยนะครับดึงมาเลยประตูบานนี้ผมแกะมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ผมแกะมาแล้วรอบหนึ่ง ต่อไปเราจะเอาตัวนี้ออกนะครับนี่ตัวนี้นะ ตรงแขน หาเหล็กงัดตรงนี้ก็ได้นะครับ งัดมุมนี้นิดนึงนะฮะ นี่นะครับ งัดนี่ออกมาก่อนนะครับนี่นะครับ มันจะมี กิ๊บล็อกแป๊กแป๊กแป๊กแล้วครับเสียงนี้ครับออกแล้วนะฮะนี่ครับ นี่นะครับมันจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับตรงนี้นะครับ กับ นี่ข้างในนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ งัดนิดนึงนะครับ นี่ก็เคยบอกเคยน่าจะเคย คลิปแล้วนะครับคลิปนั้น ตรงนี้นะครับจิ้ม แล้วก็ดึง มาจิ้มฟันจิ้มสลักนะครับนี่นะครับมันจะมีสลักนะ จิ้ม สลักให้มันขึ้นมานะครับโอเค ไปแล้วก็จะขันน็อตนะครับ น็อตตอนนี้มีสองตัวตรงนี้มีตัวหนึ่ง เพื่อที่เราจะแกะประตูออกนะครับ แกะบานนี้ออก เราต้องแกะปุ่มตรงนี้ออกนะครับ อัน มีบางท่านถามมาใส่เรามาใส่ไม่ได้นะครับเราต้องเช็คมอเตอร์ก่อนนะครับว่ามอเตอร์เราใช้ได้ไหม ผมเช็คแล้วนะครับมอเตอร์ผม นี่นะครับอึ๊บเดี๋ยววิธีการจะผมตอนผมเช็คมอเตอร์นะครับ ผมจะแกะผมยังไม่ได้แกะประตูนะครับแกะ แกะแค่ตรงนี้ออกลองพักปลั๊กแขนเนี่ยออก แล้วก็เอาดึงปลั๊กออกนะครับปลั๊กออกนี่ สายมอเตอร์มันจะเป็นสายสีไหน ผมจำไม่ได้แล้ว มันจะต้องต่อตรงตรงนี้นะครับ ต่อตรงหรือ หรือไม่อันผมสั่งอันปลั๊กมาเนาะนี่ ปลั๊กมา นี่นะครับ สั่งมาแล้วนะครับ อันนี้มันขึ้นไม่ได้เนาะผมผมซื้อแล้วสั่งแล้วผมใส่เลยเสียบต้องเสียบตัวนี้ดูเลยครับ ตัวใหม่ เสียบตัวใหม่ดู เสียบตัวใหม่ดูแล้วก็ ลองดูครับว่ามันมันใช้ได้ไหมถ้าถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นที่สวิตช์กระจกไฟฟ้ามันก็จะขึ้นนะครับ นี่ อันนี้ขึ้นนะครับนี่ อันนี้เป็นที่สวิตช์นะครับ นี่นะครับ นี่ถ้าใส่ใหม่แล้วมันใช้ได้นะครับ ผมก็เลยจะเปลี่ยน ถ้าเป็นอันตัวเก่าตัวเก่า อันตัวเก่านี่ ลงได้นะครับแต่ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้นะครับนี่ ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้ ต้องเปลี่ยนนะครับนี่อันนี้ อันนี้คือสวิตช์ไปไม่ได้ใช้ไม่ได้นะครับข้างก่อนเคยล้างครั้งหนึ่งแล้ว ผมเคยล้างครั้งหนึ่งแล้ว มอเตอร์นี่ผม ไปหาข้อมูลดูนะครับ น่าจะเป็นสายสี แดงกับสีน้ำเงิน มอเตอร์เอาแบตเตอรี่ ผมถอดแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์สิบสองโวลต์มาจำดูนะครับ นี่ มาจำดูนะครับ ที่สิบสองโวลต์มาจำดูนี่เป็นสาย สีแดงกับสีน้ำเงินแต่ว่าบางรุ่นมันก็ไม่เหมือนกันนะครับผมต้องต้องลองหาข้อมูล เพราะเพราะว่า จำปุ๊บถ้ามอเตอร์มันทำงานได้มันก็จะขึ้นปุ๊บถ้าสลับขั้วปุ๊บมันก็จะลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับนี่นะครับ แล้วถ้าจำแล้วมันไม่ขึ้นไม่ลงแสดงว่า มอเตอร์ไฟฟ้าอาจจะมีปัญหานะครับมีปัญหา นะครับ แต่ว่าของผมผม test ดูมอเตอร์มันทำงานได้ปกตินะครับ ก็เลย เลยสั่งตัวนี้มา สั่งสวิตช์มานะครับจะได้เราจะได้ไม่ต้อง แกะเนาะจะได้รู้ปัญหาที่ถูกต้องว่ามันตรงไหนนะเรามาแกะประตูต่อเลยนะครับ ออกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ นี่ ตัวที่สองตัวที่สามอันนี้สามตัวนี้ไม่สามตัวนะครับ มันจำเป็นต้องแกะประตูออกนะครับสวิตช์ตัวนี้ เพราะมันอยู่ข้างใน เป็นต้องแกะประตูออกนะครับ โอเค แกะประตูออกเริ่มจากตรงนี้ก็ได้ครับ มุมนี้ก็ได้ครับ อืมนะครับมันใช้แรงดึงนึงนะครับ เพราะมันแน่นนะครับ ออกแล้วนะครับ เด็กๆผมก็อยากช่วย ออกไปสิ นี่ครับ ตรงนี้เราก็ ละนิดนึงนะครับ ยกนิดนึง นี่ครับ มันก็จะหลุดออกนะครับ จะมันเฉพาะมีแผงอย่างนี้นะครับนี่ออกก่อน นี่นะครับเราจะต้องถอดนี้ออกนะครับ นี่ครับหนึ่งสองสามนะครับ ถอดออกนะครับเพื่อเราจะเอาอัน ฐานที่ติดกับ สวิตช์ออกนะครับฝั่งนี้จะมีนี่จะมีสามตัวนะครับ ฝั่งอีกตรงข้ามกับฝั่งข้าง ใน ฝั่งข้างในเกงก็จะมีสอง อยู่ซอกในซอกในหลืบ จะมีสลักนะครับนี่มีสลัก สลักปิ้นเพื่อเราจะยกชุดนี้ขึ้น นี่นะครับ เป็นบากนิดนึงนะครับผม นี่ นี่ ขั้นตอนอย่างละเอียดเลยนะครับ ทำตามได้เลยนะครับผม ทำเองได้นะครับที่บ้าน ทำมือเดียวนะครับผม นี่นะครับ แล้วค่อยขันออกได้นะครับ เริ่มน่าจะออกแล้ว เพื่อที่จะเอา ได้เอาชุด สวิตช์ออกได้ ติดสลักนะครับ สลักก็กด กดนิดนึง นี่นะครับสลักแล้วก็กดจะมีสลักนะครับนี่ นี่ กดเราก็ได้ชุดนี้มานะครับเพื่อเราจะถอดนี่นะครับนี่มีน็อตอีกสี่ตัวนะครับน็อตเล็กๆนะครับ คู่เล็กๆสี่ตัวนะครับ เราจะเปลี่ยน โอเคนะครับ นี่นะครับ จะเอาตัวนี้ออกเราจะใส่ตัวใหม่เข้าไป นี่จะเป็นตัวใหม่ของเรานะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับนี่นะครับ ไม่ยากนะครับทำเองได้นะครับผม แต่ว่าเราต้องดูก่อนว่าสวิตช์เราเสียจริงๆหรือเปล่านะครับ บางทีสวิตช์อาจจะไม่เสียก็ได้นะครับอาจจะเป็นที่มอเตอร์เลยนะครับ ถ้ามอเตอร์นี้ก็น่าจะหลายบาทผมไม่ทำอยู่ศูนย์ถ้าเปลี่ยนชุดทั้งหมดก็สามพัน สามพันสองนี่แหละครับผมก็เลย หาข้อมูล ใน <laughs> YouTube นี่แหละครับ นะคุณยูทูบเราก็เราก็สั่งมาดูครับวันนี้จะสองร้อยกว่าบาทสองร้อยอะไรนี่แหละครับ ในแอปน้ำเงินนะครับผม แอปสีน้ำเงินอ่านี่นะครับมาแล้วนะครับ นี่ มาแล้วเราก็ใส่ตัวใหม่เข้าไป ท่าไหนล่ะ ท่านี้ นี่พอดีเป๊ะเลยนะครับ ทำไมตัวใหม่เราลองแล้วนะครับผมเราลองตั้งแต่ยังไม่ถอดประตูนะครับลองแล้วนะฮะ ดึงแค่สายแพรออกมาแล้วก็เสียบเลยนะครับ ลองแล้วใช้ได้ปกตินะครับ ผมผมซื้อตัวใหม่มานานแล้วแหละตั้งแต่ผม ทำคลิปแรกที่ว่า ประตูฝั่งคนขับนะครับซื้อมาไว้นานแล้วแต่ว่ามันยังใช้ได้อยู่ตั้งแต่ผมล้างไปตอนนั้นอ่ะมันใช้ได้อยู่ก็เลยเป็นใส่ไว้ในรถสเปรย์อะไรไว้ในรถ พอวันหนึ่งมันใส่มันใช้ไม่ได้เพราะแกะ แกะฝาครอบออกแล้วก็ดึงสายมาเสียบเลยนะครับ เสียบไว้งานก่อนยังไม่ได้แกะประตูออกเวลามาแกะนี่นะ เพิ่งมีเวลามาแกะเปลี่ยนนี่นะครับ นี่ อันตัวนี้อันที่เป็นฝั่งคนขับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับเพราะมันมันได้เสียฝั่งนี้ <laughs> มันเสียฝั่ง ฝั่งประตูมันเลย อันนี้ก็เป็นสเปรย์ไปครับเป็นอะไรไป ซื้อมาแล้วก็ไม่คืนนะฮะนี่นะครับ ของมันพังได้ครับ ถ้าใครแกะครั้งหนึ่งก็ไม่อยากล้างก็ถ้าเช็คแล้วว่ามอเตอร์ต้องใช้งานปกติก็เปลี่ยนเลยครับ ซื้อมาเปลี่ยนเลยครับไม่ต้อง ซื้อมาเปลี่ยนเลยครับไม่ต้องเสียเวลา แล้วผมจะลองดูครับต้องเสียเวลาแกะสองรอบผมผมแกะล้างรอบหนึ่งแล้วตอนนั้นยังไม่มี สั่งมา อาจจะตะกุกตะกักนะครับเพราะว่า ทำงานคนเดียวนะ เราจะมาลองดูก่อนนะครับว่าใส่ไปแล้วนะครับยังไม่ได้ใส่ประตูนะครับ ยังไม่ได้ใส่ประตูนะครับ ใส่แค่ ปลั๊ก อีกรอบหนึ่งนะครับ แน่นดีไหม แน่นดีแล้ว ขออนุญาตลองก่อนนะครับ อนุญาตลองก่อนนะครับ ได้ปกติไหมนะครับ โอเคปกตินะครับผมปกตินะครับเราใส่ประตูกันเลยนะครับผมเราจะมาใส่ประตูกันแล้วนะครับ ผมขอไปประกอบอันนี้อันนี้ตัวเก่าไปแล้วผมขอไปประกอบอันนี้คืนก่อนนะครับ ตัวไปประกอบตัวนี้คืนก่อนนะครับ แป๊บเดียวนะครับผม ขอตัวประกอบอันนี้คืนก่อนใส่เข้าไปยังไง นี่นะครับ โอเค ใส่สลักแล้วใส่แล้ว สกรูมานะครับสองตัวฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีสกรูสองตัว โอเคครับต่อไปจะใส่ประตูนะครับอึ๊บ ตู้เราก็ใส่ ไอตัวนี้ครับ สายแพรมันอยู่ข้างล่าง แล้วก็ ตัวดึง เปิดประตูนะครับ นี่นะครับประตูเราค่อยๆใส่นะครับค่อยใส่ข้างบนนะครับค่อยๆจับข้างบนลงมานะครับ พอเรากดมันจะมีเสียงกิ๊บดังนะครับแป๊กแป๊กแป๊กนะครับผม นี่นะครับพอดีว่าไมค์ผมมีปัญหานะครับมันก็เลยไม่ได้ยินเสียงนะครับผม นี่นะครับเราค่อยๆกดไล่ตามขอบๆนะครับ ประตูจะแน่นเลยนะครับ นะครับค่อยๆไล่ไปนะครับ มันจะกดแน่นนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมันใช้เวลานิดนึงนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับค่อยๆไล่ไปพอครบแล้วใช่ไหมเราก็เช็คดูสายดูอะไรนะครับ แล้วก็ แล้วก็มาใส่น็อตนะครับใช้สกรูล็อกสองตัวนะครับ นี่เราใส่สกรูข้างในก่อนนะครับมันที่ตรงดึงดึงนะครับ ดึงเปิดประตูนะครับเนี่ยเรามาเช็คเช็คดูนะครับว่าโอเคดึงได้โอเคเปิด ได้ดึงได้นะครับ เราค่อยใส่น็อตนะครับ เช็คความเรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อน นี่นะครับ ใส่สกรูสองตัวนะครับเรามาดึงดูอีกรอบนึงนะครับ เช็คดูนะครับผม นี่มันโอเคไหมปกติไหมเราใส่แล้วนะครับ ถ้าเรา แน่นแล้วเราก็ จะ แก้ไขยากนะครับ ผมนี่นะครับ แล้วก็ พอโอเคประตูเปิดได้ดึงได้เรียบร้อยนะครับเซ็นทรัลล็อกอะไรเรียบร้อยก็แขนน็อตใส่นะครับ ข้างบน ใส่น็อตแล้วก็เนี่ยข้างล่างก็ต้องใส่ให้เรียบร้อยนะครับผม สายพงสายแพรเราก็เสียบก่อนนะครับ เสียบสายแพรเสียบอะไรเสร็จก็ขันน็อตนะครับผม นี่นะครับ อืม ค่อยขันน็อตไปนะครับเนี่ยสุดท้ายแล้วครับพออันนี้ลืมเสียบสายแพรนะครับ เสียบเสร็จแล้วเราก็ เอา กรอบมาใส่นะครับ ค่อยๆไล่กดไปนะครับ มันจะเป็นกิฟล็อกนะครับ เหมือนเราตอนเราแกะมาแล้วเสียงแป๊ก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 เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ปกติว่าต้องมีเสียงครับไม่มีปัญหานะนี่นะครับ กดแน่นสนิทดีแล้วนะครับ นี่เป็นก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ นะครับ แล้วนะครับเราเหลือข้างบนนิดนึงนะครับ นี่อันนี้ต้องอย่าลืมใส่นะครับ ผม กาดนะครับอันที่บังนะครับ ตรงที่เราดึง อ่าแล้วข้างบนนิดนึงตรงสามเหลี่ยมนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ เป็นอันเสร็จพวกนี้ก็ สวมเข้าไปแล้วครับ ก็กด เพราะมันจะมีสลักนะครับกดกดดูนะครับแน่นเช็คความเรียบร้อยนะครับ ไปเราเสร็จแล้วสุดท้ายแล้วครับลองนะครับผมนี่ มาลองสวิตช์ที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะครับ ใช้ได้ไหมโอเคครับใช้ได้ปกตินะครับสำหรับท่านที่ชอบคลิปซ่อมแบบนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆมานะครับ สวัสดีครับ